รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ขอต้อนรับสู่รายการ DigiHealth Take Care ดูแลคุณ by BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพกับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์นะครับ ผมมาพร้อมสาระสุขภาพและเทคโนโลยีทางการแพทย์ในยุคดิจิทัลนี้นะครับ ช่วยให้สุขภาพของคุณผู้ชมดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ สังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยเราเนี่ยกำลังมีอัตราเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ มีการคาดการณ์นะครับว่าในปี 2030 ประเทศของเราก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอด คือตอนนี้เข้าอยู่แล้วแหละ แต่ว่า 2030 เนี่ยเรียกว่าสภาวะระดับสุดยอดนะครับ เพราะอะไรครับ สภาวะสังคมที่มีคนสูงอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะ แล้วก็ 65 ปีขึ้นไป ปกติเขาจะวัด 2 ระยะนะครับ เขาบอกว่าเดินมา 100 คนนะครับ เราจะเจอคนที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป 28 คน หรือคนที่อายุ 65 ปีขึ้นไปนะก็จะมีมากกว่า 20 คนใน 100 คนด้วย ตรงนี้นะครับในหลักสังคมเศรษฐกิจเนี่ยรัฐก็มีหน้าที่ต้องกระตุ้นการเกิดใช่ไหมครับเพื่อทำให้กลุ่มคนวัยทำงานเนี่ยมีมากขึ้น ถ้าในหลักกินดีอยู่ดี เราถือว่าน่าดีใจนะครับที่ผู้สูงอายุมีอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องแก่อย่างทรนงนะครับคือสุขภาพต้องดีนะครับองค์รวมต้องได้เพื่อทำให้อยู่ได้อย่างมีความสุขด้วย ทีนี้เมื่อจะพูดถึงโรคที่เกิดความเสี่ยงได้กับผู้สูงอายุนะครับหนึ่งในนั้นจะมีโรคหนึ่งครับเป็นโรคแปลกซะหน่อยเขาเรียกว่าโรคพาร์กินสัน โรคนี้นะครับก็คือความผิดปกติที่เกี่ยวกับสมองกับระบบประสาทนะครับก็เลยส่งผลให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างไม่ตามใจเรา อาการที่เห็นเด่นชัดนะครับก็คืออาการสั่นนะครับในอวัยวะต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากมือสั่นแล้วนะครับไปจนถึงสั่นทั้งตัวเลยนะครับขาสั่นนะฮะเดินแล้วล้มต่างๆหยิบจับอะไรไม่ถนัดไม่ค่อยได้ ทั้งนี้นะครับในอาการของโรคพาร์กินสันก็ยังมีอาการอื่นๆ ที่ถือว่าเป็นปัญหาสุขภาพส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุได้นะครับ DigiHealth ในตอนนี้นะครับผมตั้งใจจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรคพาร์กินสันให้มากขึ้นนะครับถ้าไม่เป็นอยู่ไม่เป็นไรดีแล้วนะครับแต่เราจะไปรู้ว่ามีเทคโนโลยีในการรักษาใดที่จะสามารถฝังเข้าไปในร่างกายและสมองเรา ฝังเข้าไปในสมองเลยฟังดูน่ากลัวนะครับแต่จริงๆแล้วมาเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนะครับให้ดีขึ้นนะครับแน่นอนเรื่องนี้เราต้องไปพบกับคุณหมอผู้ชำนาญการกันครับไปคุยให้ลึกเลย เอาละฮะและเพื่อเราจะได้เข้าถึงและเข้าใจนะครับโรคพาร์กินสันกันมากยิ่งขึ้นนะครับผมอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านเป็นแพทย์ด้านประสาทวิทยา โรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับคุณหมออภิชาติพิสารพงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพงศ์สุขฮะขอความรู้คุณหมอหน่อยฮะ
ครับ ยินดีครับ
น่าสนใจมากเรื่องนี้ผมเกริ่นคุณผู้ชมไปก่อนหน้าเล่าความเป็นมันแล้วล่ะแต่ว่าทั้งนี้ฮะอยู่ต่อหน้าคุณหมอที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงแหมวันนี้ gadget เยอะนะฮะเดี๋ยวคงได้อธิบายกันอยากรู้ก่อนว่าโรคพาร์กินสันในมุมมองของแพทย์เนี่ยมันคืออะไรและเกิดจากอะไรครับ
จริงโรคพาร์กินสันเนี่ยค้นพบมาด้วยแพทย์ชาวอังกฤษนะครับ เมื่อประมาณสัก 200 กว่าปีก่อนชื่อเจมส์พาร์กินสัน
ครับ
เพราะฉะนั้นชื่อเขาก็เลยมาตั้งเป็นชื่อโรคนะเขาตรวจคนไข้อยู่ในคลินิก แล้วเขามองลงมานอกหน้าต่าง เห็นคนไข้เดินมาคล้ายๆอัมพาตมือสั่น เกร็งเคลื่อนไหวลำบาก ตอนนั้นเขาก็นึกว่าเป็นเส้นเลือดสมองอุดตันนะเหมือนคนไข้อัมพาตทั่วไปแต่ตอนหลังก็มาค้นพบว่าจริงๆอ่ะคนไข้ป่วยด้วยโรคพาร์กินสันนะฮะซึ่งพาร์กินสันเองเนี่ยปัจจุบันเรารู้แล้วฮะว่าโรคมันเกิดจากการขาดสารโดปามีนในสมองฝั่งตรงข้าม
ครับ ครับ
สมองส่วนที่สร้างโดปามีนนะโดปามีนเป็นสารที่ใช้สื่อคือเรื่องการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นอาการถ้าเกิดขาดโดปามีนการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยก็จะผิดปกติไป
คือหมายความว่าสมองในส่วนที่ควรจะผลิตโดปามีนออกมาเนี่ยไม่ทำงาน
มันเสื่อมลงครับก็คือแทนที่ผลิตได้100อาจจะเหลือสัก 70-80% อย่างเงี้ยฮะพอมันก็จะเริ่มถอยลงไปเรื่อยจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่มันเสื่อมลงไปเยอะ
โอ้
อาการมันก็จะปรากฏให้เห็น
ผมเนี่ยเคยเห็นจากนักแสดงที่เราชื่นชอบไมเคิลเจฟ็อกซ์อันนี้ชีวิตจริงเลยคือเป็นพาร์กินสันเลยแล้วก็เป็นหนักมากเลยหรือมูฮัมหมัดอาลีอันนี้ก็คือนักมวยมันเกี่ยวกับการถูกกระแทกไหมฮะเลยทำให้เขาเป็นพาร์กินสัน
พาร์กินสันที่แบบไม่มีสาเหตุก็คือไม่มีเหตุเลยอยู่ดีมันก็ขาดร่างกายสร้างสมองสร้างโดปามีนไม่ได้ทำให้เกิดอาการแต่อีกส่วนหนึ่งเป็นพาร์กินสันแบบมีสาเหตุซึ่งเราเรียก
ฮะ ฮะ
parkinsonism นะครับก็คืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุบ่อยๆซ้ำๆโดนกระแทกที่ศีรษะบ่อยๆเช่นอย่างนักมวยที่โดนกระแทกบ่อยๆหรือบางคนอาจจะเกิดจากเส้นเลือดสมองอุดตันนะครับโดนบ่อยๆซ้ำๆจุดเล็กๆก็ทำให้เกิดอาการคล้ายพาร์กินสันได้หรือบางคนอาจจะมีน้ำเกินในสมองขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ทำให้อาการพวกนี้มันจะคล้ายกัน
ฮะ ฮะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาผู้ป่วยมาพบแพทย์นะฮะอาจจะมาด้วยเรื่องอาการสั่น
อืม
ซึ่งสั่นนี่เป็นอาการที่ว่าคนอื่นใครๆก็เห็น แต่ว่ามันไม่ได้เจอคนไข้พาร์กินสันทุกคนที่ว่าจะต้องมีอาการสั่น จริงๆก็เจอได้ประมาณสัก
ฮะ
70-80% อีกประมาณ
โอ้
20 อ่ะไม่สั่นก็เป็นได้
อ้าวแล้วอะไรเป็นตัวบ่งชี้ล่ะฮะถ้าไม่สั่นเลย
การเคลื่อนไหวที่ช้าลง เคยทำได้อะไรเร็ว ต่อไปมันเหมือนมัน slow down นะฮะ แล้วก็มีภาวะกล้ามเนื้อที่มันตึงตัวมันเกร็งขึ้นมา คราวนี้ความเกร็งความตึงตัวกล้ามเนื้อ ส่วนหนึ่งก็ทำให้เคลื่อนไหวลำบาก อีกส่วนหนึ่งอาจจะมาด้วยความปวดนะ เช่นสมมติขยับแขนไม่ได้ สมมติเป็นที่ข้างซ้าย แขนซ้ายไม่ค่อยขยับไม่ค่อยยก ต่อไปก็ปัญหาปวดไหล่ไหล่ติด คนไข้อาจจะไปพบคุณหมอทางด้านกระดูกก็รักษาไหล่ติดไป แต่ไม่รักษาพาร์กินสันนะ เพราะฉะนั้นกลับไปก็เป็นอีก พอระยะเวลาผ่านไปสักช่วงหนึ่ง3 ปี 4 ปี 5 ปีทีนี้ปัญหาเรื่องการเดินทรงตัว balance ไม่ดี คนไข้ก็จะเริ่มล้มเกิดขึ้น
ผมเนี่ยพยายามนึกภาพตามกำลังคิดว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะความสูงวัยคือความแก่ทำให้อาการพาร์กินสันมันออกมันจำเป็นไหมว่าต้องแก่ถึงเป็นพาร์กินสันอายุน้อยสุดในเรื่องของโรคนี้นี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ส่วนใหญ่ก็นึกว่าเป็นโรคของผู้สูงอายุ นะยิ่งต่อไปประเทศไทยผู้สูงอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอกาสเกิดโรคพาร์กินสันเนี่ยก็จะมากขึ้น ปกติอายุเฉลี่ยทั่วไปก็ 60 ถึง 65 ปีที่จะเริ่มเป็นต่ำกว่า 20 ปีก็เจอได้ ช่วงนึงก็ 20 ถึง 40 หลังจากนั้นก็ 40-50 ปีขึ้นไปถึงสูงอายุเลย
สรุปก็คือทุกช่วงวัยมีโอกาส
ใช่ แต่ว่าโอกาสเกิดในช่วงอายุเยอะเนี่ยจะเจอสัก 80 ถึง 85% อีก 10 ถึง 15%เนี่ยจะเจอในคนอายุน้อย ซึ่งสาเหตุที่เราพบในคนอายุน้อยกว่า 40 ปีลงไปเนี่ย
ครับ
อาจจะมีภาวะทางพันธุกรรม
ฮะ
หรือ genetic เนี่ยซึ่งมันถ่ายทอดจากครอบครัวเขาอะฮะทางบรรพบุรุษลงมาสู่คนไข้ได้
แปลว่าถ้าเกิดว่าต้นตระกูลเป็นพาร์กินสันโอกาสที่ลูกหลานจะเป็นก็เกิดขึ้นได้อีก
ก็มีโอกาสสูงกว่าปกติทั่วไป ถ้าแบบความเสี่ยงผมว่าประมาณสัก 10% เสี่ยงกว่าคนอื่น แต่ถ้าถ่ายทอดแบบยีนเด่นอาจจะถึง 50% ก็ได้
มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตไหนที่ควรเลี่ยงไหมฮะเพื่อจะได้ป้องกันการเป็นพาร์กินสัน
การป้องกันเนี่ยปัจจุบันผมคิดว่ายังป้องกันไม่ได้นะฮะแต่ว่าโดยทั่วไปถ้าเกิดเราพักผ่อนให้พอเพียงนะครับการดื่มสุราอย่างเงี้ยนะครับนะก็มีโอกาสเสี่ยงที่เราจะไปล้มหรือสุราแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้ขาดวิตามิน B12 ทำให้เซลล์สมองมันฝ่อมันเสื่อมลงเนี่ยมันก็มีส่วนเป็นไปได้นะฮะความเครียดภาวะซึมเศร้า นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการพาร์กินสันเกิดขึ้นได้
แต่ถ้าในมุมของการรักษานี่อุปกรณ์ด้านหน้านี้ ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าวงการนี้ใช้ gadget นะฮะเนี่ยอันนี้เป็นอะไรฮะอุปกรณ์เหล่านี้น่าสนใจมาก
อันนี้เป็นการรักษาวิธีหนึ่งนะครับในสำหรับคนไข้ที่รักษาด้วยยานะพาร์กินสันขาดโดปามีน
ฮะ ฮะ
การรักษาคือให้โดปามีนชดเชยไป เนื่องจากโรคอ่ะมันเราตอนนี้เราหยุดยั้งโรคให้สนิทนะไม่ได้นะโรคมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆ
ครับ
การใช้ยาก็ต้องปรับยาเพิ่มยาใช้ยาเสริมบวกกันหลายๆชนิดเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งที่ balance ยาไม่ได้เนี่ยการรักษาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยคือการผ่าตัดก็อันเนี้ยมีส่วนเข้ามาช่วยได้
เอ๊ะอัตราการเกิดโรคนี้โดยเฉพาะกับกลุ่มคนไทยเนี่ยฮะประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะที่จะเป็นพาร์กินสันเนี่ยฮะ
อัตราการเกิดเนี่ยประมาณสัก 200 ถึง 250 คนนะฮะต่อประชากร 100,000 คน ก็จริงถ้าเฉลี่ยประเทศไทยสัก 60 ล้าน ก็น่าจะมีประมาณสัก 120,000 ถึง 150,000 คนนะที่ป่วยด้วยโรคพาร์กินสันในปัจจุบันถ้าเกิดอายุมันถูกชิปเป็นผู้สูงอายุขึ้นเรื่อยๆโอกาสที่จำนวนผู้ป่วยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ ฮะ ใช่เลยสังคมเราเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะฮะ Aging Society เนี่ยเราต้องดูแลกันอีกหลายโรคเลยหนึ่งในโรคที่คิดว่าหลายคนอาจจะจำชื่อสลับกันด้วยซ้ำก็คือพาร์กินสันกับอัลไซเมอร์จริงแล้วคนละอาการอัลไซเมอร์คือลืม ถ้าเทียบกันแล้วอัตราการเกิดอัลไซเมอร์กับพาร์กินสันนี่อะไรเกิดมากกว่า
เนื่องจากเป็นโรคของผู้สูงวัยทั้งคู่นะครับแต่โรคอัลไซเมอร์แซงโรคพาร์กินสันนะฮะจะเจอได้บ่อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นอาการความจำหลงลืมเนี่ยเป็นอาการอันดับหนึ่งแหละ
อ่า อ่า อ่า
อาการการเคลื่อนไหวจากพาร์กินสันเนี่ยเราจะเจอเป็นอันดับ2รองลงมา ผู้ป่วยบางรายครับบางเป็นทั้ง2โรคก็มี
ฮะ
ก็คืออาจจะเริ่มด้วยพาร์กินสันเสร็จ
ฮะ
นะครับพอติดตามอาการไปก็มีป่วยด้วยเรื่องความจำหลงลืมเพิ่มเข้ามา หรือบางคนเป็นอัลไซเมอร์เสร็จ
อื
จะมีเรื่องพาร์กินสันขึ้นมา ซึ่งโรคพวกนี้มันเกิดจากความเสื่อมแต่จริงๆอ่ะ สาเหตุในสมองมันคนละสารกันนะครับนะแต่ว่าทุกอย่างบางทีมันมาเจอร่วมกันในจุดหนึ่งอ่ะเป็นไปได้
เดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันในช่วงหน้านะครับเพื่อจะได้ทราบว่าผู้ป่วยโรคพาร์กินสันสามารถจะเขาเรียกว่ารักษาอาการได้ด้วยอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีนะครับและเทคโนโลยีนั้นเนี่ยแน่นอนครับไมโครชิปมีส่วนประกอบสำคัญในเรื่องนี้เลยเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมากับ DigiHealth Tech Care ดูแลคุณ by BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพครับ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ DigiHealth Tech Care ดูแลคุณ by BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะครับคุณผู้ชมครับเราคุยกันในเรื่องของโรคพาร์กินสันนะครับเราอยู่กับนายแพทย์อภิชาติพิสารพงศ์เพื่อคุยเรื่องนี้กันต่อครับเมื่อสักครู่เราทิ้งท้ายกันไว้ว่ามี gadget อุปกรณ์มากมายเรียกว่าไมโครชิปนะในการที่จะรักษาได้แต่ทีนี้ก่อนจะไปถึงขั้นนี้เพราะมันต้องผ่าตัดอุปกรณ์นี้ก็ไม่เล็กเหมือนกันนะฮะต้องใส่เข้าไปในร่างกายเราเนี่ยมันมีวิธีการรักษาวิธีอื่นไหมฮะทำได้ด้วยอะไรถึงอะไรบ้าง
เทียบรักษากับไม่รักษานะคนไข้บางคนมาพบผม รู้สึกว่าอาการมันยังไม่เยอะ ยังไม่ต้องรักษา ยังไม่ต้องทานยา จริงๆ ก่อนหน้านี้สัก 50-60 ปีเราไม่มียาเลย เป็นพาร์กินสันก็ไม่รู้จะรักษายังไงค้นพบโดปามีนขึ้นมาเนี่ยที่ว่าเป็นสาเหตุนะแล้วก็มาผลิตโดปามีนสังเคราะห์ขึ้นมา แล้วก็ใส่เข้าไป ในรูปแบบของยาเนี่ยก็ช่วยทำให้ดีขึ้นผมว่า 80-90% เลย สมัยก่อนที่ผมเรียนนะถ้าไม่มีในการรักษาพาร์กินสันเนี่ยอายุสั้นกว่าคนทั่วไป พอมียาใช้ในการรักษาเนี่ยคนไข้ก็การเคลื่อนไหวดีขึ้น ผมก็เรียนแค่ว่ารักษาอาจจะไม่หาย แต่คุณภาพชีวิตเนี่ยของไข้จะดีขึ้น
มีอะไรอีกก่อนไปถึงผ่าตัดไหมฮะ
จริงๆมียาฉีดบางตัวเหมือนกันนะฮะฉีดมันก็เหมือนยากิน แต่แทนที่เราบริหารยาแบบกินเป็นเม็ดเข้าไปเราก็ใช้วิธีการฉีดเข้าใต้ชั้นใต้ผิวหนัง การใช้ยาฉีดอาจจะฉีดเป็นช็อตๆไปนะหมดฤทธิ์ฉีดออกฤทธิ์ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็หมดฤทธิ์แล้ว เราก็มีการเอายาฉีดไปใส่ในปั๊มแล้วก็ปั๊มยานะฮะแล้วก็ค่อยๆฉีดเหมือนอินซูลินนะครับค่อยๆฉีดเข้าไป มันก็จะช่วยชะลอการผ่าตัดได้สักช่วงหนึ่ง แต่ในสุดท้ายการรักษาด้วยการผ่าตัดก็จะเป็นวิธีที่จะมาช่วยอาการให้ดีขึ้น
นี่
โดยวิธีนี้เราเรียกว่า deep brain stimulation นะครับคือการกระตุ้นสมองส่วนลึกของผู้ป่วย
เยี่ยมเลย ด้วยความเก่งฮะของคุณหมออภิชาติสามารถจะฝังอุปกรณ์ที่ผมบอกเลยฮะพอผมเห็นขนาดอุปกรณ์แล้วผมก็กลัวแทนนะฮะใหญ่เหมือนกันอันนี้ถือว่าใหญ่หรือว่าเล็กลงแล้วฮะ
อันนี้เล็กลงแล้วครับ อันนี้เป็นโมเดล น่าจะเป็นโมเดลที่ 3 พัฒนามาเรื่อยๆ จากใหญ่ลงเล็กแล้วก็ประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นตัว ที่ปล่อยกระแสไฟฟ้า จริงๆเราเรียกว่าแบตเตอรี่ ในนี้มันบรรจุแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นตัวปล่อยกระแส ซึ่งกระแสมันจะเข้าไปสมองได้ มันต้องมีการ connect ด้วยสายไฟมันเล็กๆ แค่ส่วนปลายเนี่ยนะฮะจริงส่วนปลายเนี่ยถ้าขยายมาดูมันจะมี
ฮะ
contact ที่เป็นโลหะที่อยู่ข้างในเนี่ย
ครับอ๋อนี่คือตัวขยายนะฮะ
นะครับเป็น contact ใช่ตรงเนี้ยเป็นตัวกระตุ้น เราต้องฝังอุปกรณ์ตรงนี้เข้าไปในสมองส่วนลึกที่เป็นตัวทำให้เกิดอาการพาร์กินสัน เราต้องไปกระตุ้นด้วยความถี่สูง เพื่อไปยับยั้ง
โอ
ไม่ให้เซล้ล์มันทำงานได้เหมือนเดิม
ลึกที่ว่านี่มันต้องลงไปลึกแค่ไหนฮะ
ก็โหลที่จะลงไปผมว่าประมาณสัก 15-20 เซนนะครับ
ฉะนั้นปลายนี้ไปอยู่สมองส่วนลึกนะ 15-20 เซนลงไปแล้วก็มาลิงก์กับอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือก้อนแบตเตอรี่
ใช่ครับ
ในการจะปล่อยไฟออกมาด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ฝังไว้ที่ไหนฮะ
แบตเตอรี่นี่เหมือน pacemaker ครับเราฝังไว้ที่หน้าอกผู้ป่วย
โอ
อันนี้อยู่ใต้ผิวหนังนะฮะหลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยทุกอย่างจะ
้
under skin หมดเลย อยู่ใต้ผิวหนังหมด
ฮะ ฮะก็คือเลือกตัวใดตัวหนึ่งซ้ายหรือขวาความต่างคืออะไรฮะทำไมมันขนาดมันต่างกัน
อัน ขนาดเล็กเนี่ยคือเป็น rechargeable ก็คือสามารถชาร์จแบตจากภายนอกเข้าไปได้อยู่ได้
เหมือนเสียบ USB เงี้ยเหรอฮะ
ไม่ฮะ ก็เอาแผ่นมาทาบ
เป็น wireless charger
ใช่เป็นแบบ charger ใช่ครับ
สุดยอดเลยแล้วอยู่ได้กี่ปี
อันนี้ได้ 15 ปี ณปัจจุบันนี้นะ
15 ปี แล้วถ้าตัวนี้ล่ะฮะ
ตัวนี้ไม่ต้องชาร์จแบตก็อยู่ได้ประมาณ 4-5 ปี
และทีนี้ต้องมีแอปพลิเคชันด้วย อันนี้คืออะไรฮะยุคสมัยแห่ง IoT จำเป็นจะต้องมีแอปควบคุมเราจะเห็นอะไรบ้างจากแอปบนหน้าจอนี้ฮะ
ส่วนใหญ่เวลาผ่าตัดผมมักจะบอกคนไข้อะฮะมันไม่เหมือนการผ่าตัดไส้ติ่งนะคุณไส้ติ่งอักเสบเอาไส้ติ่งออกไป
จบ
จบไม่ต้องมีไส้ติ่งต่อไป <laughs> ไม่ปวดอีกแน่นอนแต่ผ่าตัดพาร์กินสันเนี่ยหลังจาก
ครับ
implant สายไฟเข้าไปเสร็จเนี่ยเราต้องทิ้งไว้สักช่วงให้สมองมัน ซ่อมแซมตัวเองก่อนนะครับอาจจะประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์ ตอนนั้นนะเครื่องยังปิดอยู่นะผมยังไม่เปิดแบตเตอรี่ให้คนไข้การผ่าตัดเองเราไปกระตุ้นนะเอาอุปกรณ์ไปใส่ไปกระตุ้นมันเนี่ยคนไข้บางคนนะอาการดีขึ้นอาจจะ เป็นเดือนเลยก็ได้โดยที่ยังไม่ต้องใช้ไฟเอฟเฟกตรงนั้นหมดลงนะครับเราก็เริ่มผมก็จะเริ่มมาโปรแกรมให้คนไข้ละก็คือต่อไปการรักษาด้วยยาอาจจะลดลงมีแต่โปรแกรมลดยาแล้วก็โปรแกรมไฟเพิ่มนะเพื่อให้มันเป็น balance ในสมองแต่ละข้อเนี่ยมันจะมี3 contact นะเพื่อเราหลีกเลี่ยงไอ้ side effect เวลากระตุ้นในสมองอ่ะเราอยากกระตุ้นเฉพาะส่วนที่อยากกระตุ้นไอ้ส่วนรอบๆเราไม่อยากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเลือกว่าจะเอา contact ไหนเป็นตัวกระตุ้นเวลาผมมาโปรแกรมเนี่ยมันก็จะเห็นในเครื่องแล้วว่าเราสามารถโปรแกรมยังไงบ้างก็พวกนี้เราก็สามารถกระตุ้นเราก็เลือกตำแหน่งที่จะกระตุ้นได้นะครับใช้ไฟเท่าไหร่ใช้ความถี่เท่าไหร่นะครับใช้
นี่
pulse width เท่าไหร่
สุดยอด
ซึ่งพวกนี้เป็นหน้าที่ของแพทย์แหละที่เป็นคนโปรแกรมให้แล้วก็ดูอาการเขานะฮะส่วนใหญ่อาการ
น่าสนใจ
target ที่ดูก็คืออาการสั่นอาการเกร็งอาการเคลื่อนไหวลำบากเนี่ยซึ่งมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือนในการโปรแกรมไฟเนี่ยเพื่อให้ทุกอย่างมัน balance ได้ดี
กลับมาเรื่องก้อนแบตนิดหนึ่งฮะที่คุณหมอบอกว่าแบตต้อง recharge ก็แปลว่าต้องรู้
ครับ
ระดับของแบตเตอรี่ ขอดูได้ไหมฮะ
ใช่
เราจะเห็นแบบไหนฮะ นี่โอ้
แบตเตอรี่
เหมือนแบตร่างกายเลยนะ
ใช่ครับ
เหมือนชีวิตเราตอนนี้พลังงานมีอยู่4ข้อนะฮะ
ซึ่งตัวนี้นอกจากเราสามารถเช็คแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่แล้วไปชาร์จเพิ่มได้
ครับ
เราก็สามารถมาเปิดปิดเช่นคนไข้จะไปทำฟันไปถอนฟันซึ่งอุปกรณ์อะไรที่ต้องใช้จี้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับหรือต้องไปเข้าอุโมงค์แม่เหล็ก
อืม อืม
เนื่องจากตรงนี้เราอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าทุกอย่างที่เป็นโลหะที่เราใส่เข้าไปมันอาจจะ
อืม อา อืม
เหนี่ยวนำความร้อนเข้าไปในสมองได้
อาจริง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 
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมี safety นะฮะส่วนใหญ่คนไข้จะไปทำอะไรบางทีอาจจะต้องมาพบผมก่อนเราก็ต้องเช็ค
อา
system ก่อนว่า system มันเข้าได้ไหมมี leakage มีอะไรไหมซึ่งคนไข้ก็สามารถดูได้นะครับ
อืม ก็เสมือนว่ามันเป็นแค่อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งโดยที่ไม่ได้ activate หรือทำงานขึ้นมา
Pacemaker อย่างเงี้ย ก็ใส่อยู่ในคนไข้โรคหัวใจเหมือนกัน
อืม
ที่เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ครับ
ซึ่งเทคโนโลยีก็คล้ายๆกัน
ไหนๆพูดถึง MRI แล้วขออนุญาตถามถึงวิธีการตรวจวินิจฉัยหน่อยเพราะว่านี่ภาพบนจอก็ขึ้นมาสักระยะนี่คือภาพมุมตัดสมองมนุษย์
ครับ ใช่ครับ
เพื่อจะเห็นว่ามีโดปามีนมากพอหรือเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้คุณหมอดูยังไงฮะเวลาจะตรวจวินิจฉัย
จริงๆแล้วการวินิจฉัยโรคเริ่มตั้งแต่ตรวจร่างกายใช่ไหมฮะส่งตรวจหาสาเหตุใช่ไหมเช่นตรวจเลือดเช็คไทรอยด์ดูว่ามีอะไรผิดปกติไหมหรือบางคนที่อายุน้อยผมอาจจะส่งเลือดเข้าไปตรวจหาพันธุกรรมสารพันธุกรรมหายีนจนกระทั่งมาทำสแกนนะฮะอย่างแรกคือ
อืม ครับ อืม
CT หรือ MRI
อืม
พวกนั้นจะไปดูนะครับว่าสมองเขามีน้ำเกินในสมองไหมมีเส้นเลือดตีบมีก้อนเนื้องอกหรือบางคนเป็นล้มมา
อืม
มีเลือดคั่งอาการคล้ายๆพาร์กินสันมาเหมือนไม่มีแรงเกร็งๆมาอย่างเงี้ยพวกนั้นพอเห็นปุ๊บอย่างนั้นเรารักษาได้ก็คือเป็นโรคพาร์กินสันที่มีสาเหตุก็รักษาสาเหตุไป
อืม อืม หายขาดไหมฮะถ้ามีสาเหตุ
ถ้ามีสาเหตุบางอย่างดีขึ้นหายขาดเลยก็มีเช่นถ้าเป็นไทรอยด์หรือว่าเป็นน้ำเกินในสมองเนี่ยเราก็ใส่ท่อระบายน้ำ
อืม อ๋อ
ออกไปอ่ะมันก็จะคนไข้ก็จะดี
แต่ที่ว่ารักษาไม่ขาดก็คือไม่รู้สาเหตุ
เป็นโรคพาร์กินสันเลย
อาการชัดๆอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้
อันนี้เราเรียกว่า PET scan นะผมจะบอกแค่ว่าเป็นสแกนสีนะเพราะปกติสแกนธรรมดามันจะเป็นขาวดำไม่ว่า MRI หรือ CT scan นะแต่ตัว PET scan เนี่ยจะมีการฉีดสารโดปามีนที่สังเคราะห์เนี่ยนะครับ tag กับตัวรังสี
อืม อืม
นะครับฉีดเข้าไปทางเส้นเลือดดำ
อืม
นะครับแล้วโดปามีนเนี่ยทิ้งไว้สัก60นาทีมันจะเข้าไปจับกับเซลล์สมองเพื่อไปดูว่าเซลล์สมองไอ้ส่วนที่รับโดปามีนเนี่ยมันยังอยู่ครบถ้วนไหมถ้ามันขาดไปอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ยืนยันอาการผู้ป่วย
อืม อืม
อาการเขาคล้ายพาร์กินสันเหมือนพาร์กินสันเลยเอ๊ะใช่ไม่ใช่ตัว PET scan เนี่ยจะเป็นตัวยืนยันเลยว่า
อืม
คนนี้เป็นพาร์กินสัน
คุณหมออธิบายดีมากเลยละเอียดผมในฐานะยังไม่ได้เป็นผมก็ไม่ได้ประสงค์จะเป็นนะแต่หมายความว่าเข้าใจมันแต่ว่าผมอยากจะพาคุณผู้ชมฮะรู้เพิ่มเดี๋ยวช่วงหน้าครับมาต่อกันว่าวิธีการสังเกตนะครับคนในบ้านของเราคนที่เรารักนี่แหละว่าใครจะมีแนวโน้มที่จะเป็นพาร์กินสันบ้างรวมไปถึงการรักษานี้จะมีผลข้างเคียงนะครับหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาต่อกันสักครู่นะครับกับรายการ DigiHealth Tech Care ดูแลคุณ by BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพสักครู่ครับ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
กลับมาสู่ DigiHealth Tech Care ดูแลคุณ by BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะครับ เราอยู่กับคุณหมออภิชาติพิสารพงศ์นะครับ ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ด้านระบบประสาทจากโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ คุยคุณหมอมาช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ได้ความรู้กันเต็มอิ่ม ผมต้องถามถึงเรื่องภาวะแทรกซ้อนบ้าง หรือว่าผลกระทบที่ได้จากการรักษาทั้งยาและผ่าตัด เป็นยังไงฮะจากผลการศึกษาของคุณหมอฮะ
ถ้าเรากระตุ้นโดปามีนมากเกินไปนะครับแค่อาจจะมีภาวะตัวยุกยิกควบคุมไม่ได้นะครับยาบางตัวอาจจะทำให้เกิดภาวะ ทางจิตประสาทนะฮะมีภาพหลอนนะเกิดขึ้นได้นะ
มันเลยแล้วผลข้างเคียงจากการผ่าตัดมันมีผลกระทบอะไรกับชีวิตไหมฮะ
คือการผ่าตัดมันต้องฝังอุปกรณ์เข้าไปนะอันนี้เป็นสิ่งแปลกปลอมแล้วไม่ใช่สิ่งที่
ร่างกายสร้างได้
ร่างกายสร้างได้ใช่
ถูก
การผ่าตัดมันก็มีตั้งแต่เจาะกะโหลกนะครับฝังอุปกรณ์เข้าไปเทสเวลาเราใส่ตัวอุปกรณ์เข้าไปมันจะมีตัวนำก่อน นะครับถ้ามันไปโดนเส้นเลือด หรือไปโดนเนื้อสมองบางส่วนที่มันมีการควบคุมของร่างกายเนี่ยอาจจะเกิดเลือดออกได้เกิดอาการชักได้เกิดอาการติดเชื้อได้การหลีกเลี่ยงก็คือเราจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เราเอาสแกนสมองคนไข้เอา CT สแกนเอา MRI นะครับไป merge กันในเครื่องนะครับแล้วคุณหมอผ่าตัดเนี่ยเขาจะไปดูในเครื่องแล้ววาง planning วางแผนและกำหนดว่าเอ๊ะจะลงไปจุดนี้จะลงไปมุมไหนดีแล้วก็หลีกเลี่ยงเส้นเลือดไม่ให้มันทะลุเข้าไป นะครับซึ่งบางรายบางทีคนไข้อาจจะมีภาวะเส้นเลือดสมองผิดปกติอยู่ด้วยคุณหมอเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงเพื่อ ฝังอุปกรณ์ตรงนี้ให้ลงไปที่ตำแหน่งให้แม่นยำที่สุดก่อนที่จะทำฝังเนี่ยเราก็มีอุปกรณ์เป็นตัววัด นะครับวัดคลื่นไฟฟ้าสมองช่วงที่เขาใส่สายไฟเข้าไปแล้วก็วัดลงไปเรื่อยจนถึงตำแหน่งที่ใช่เราก็เริ่มกระตุ้นแล้วก็เทสอย่างที่ผมบอกนะครับคนไข้ผ่าตัดเสร็จเอาออกมาอยู่ห้องพักฟื้นแล้วหลังจากนั้นนะพอทุกอย่างสงบนะสองอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งทุกอย่างสมองมันก็กลับ settle เข้าสู่
ภาวะปกติ
ภาวะเดิมเราก็ถึงเริ่มเปิด
เปิดเครื่อง
เครื่องกระตุ้นเนื่องจากอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์พิเศษนะฮะใส่เข้าไปนะร่างกายบางคนถ้าเกิดสมมติเขาไปดูแลตัวเองไม่ดีนะฮะไม่สะอาดหรืออะไรเงี้ยบางทีเชื้อโรคมันก็วิ่งอยู่ในตัวเขาบางทีมันก็ไปหลอดไปจับอยู่กับตัวไอ้แบตเตอรี่ได้ซึ่งอย่างนั้นนะมันก็มีโอกาสติดเชื้อที่สายไฟก็ได้ที่ตัวแบตเตอรี่
ครับ ครับ อืม อืม อา อา
นะฮะไม่ใช่จากภายนอกนะครับจากตัวคนไข้เองอ่ะ
อา นึกภาพตามตอนที่คุณหมอว่าผ่าตัดใส่เข้าไปเนี่ยเป็น awakening operation คือผ่าตัดแบบคนไข้ตื่นคนไข้เขาจำได้ไหมว่าไอ้ตอนสอดเข้าไปเนี่ยและคุยกับคุณหมอโต้ตอบกัน
ตอนโต้ตอบกับผมเนี่ยเขารู้ตัวนะบางทีผมก็จะให้เขานับนะ1 ถึง 10
อา
พูดลองตามผมซิพูด
อา
บางอย่างหรือบางคนบางทีอารมณ์ดีเขาก็ร้องเพลงอะไรขึ้นมาของเขาก็มีใช่พอผ่าตัดฝังอุปกรณ์เสร็จเนี่ยจะมีฝังแบตเตอรี่ตัวนี้ตอนนี้คนไข้คุณหมอดมยาเขาจะให้ยาสลบคนไข้แล้ว
เหรอ <laughs> อ๋อ
ซึ่งพอให้ยานอนหลับปุ๊บคนไข้ก็จะ
โอเค
relax แล้วก็หลับไปเป็นอาจจะสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
อาถูกต้องถูกต้อง ครับ
ผมไปถามคนไข้บางท่านก็จำไม่ได้ละตอนที่ผ่าตัดเนี่ย
สอดเข้าไปตรงนี้อา
ใช่เขาจะไม่รู้
อา
ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นนะบางรายก็จำได้เนี่ยให้พูดอย่างเงี้ยพูดซ้ำๆพูดย้ำๆเรื่อยๆซึ่งผมเป็นการวิธีการ
ครับ
test คุณหมอผ่าตัดก็อยู่บนสมองคนไข้เป็นคนปรับ
ครับ
ไอ้ตัวตำแหน่งสายไฟผมก็อยู่คนไข้ด้านล่าง
อืม
นะครับซึ่งมีฉากกั้นไว้อะเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
อืม
ครับแล้วก็มีเทคนิคอุปกรณ์ที่มอนิเตอร์คนไข้
อืม ครับ
ดูว่าตำแหน่งสายไฟมันครบไหมซึ่งเป็นการ recheck อะครับดูจากสแกน
ครับ
นะครับดูจากเครื่องที่เราใส่เข้าไปแล้วก็ test จากคนไข้จริงๆพอ test เสร็จเราก็ใส่สายไฟที่เส้นที่เห็นเนี่ยจริงๆเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับมันจะเป็นการ recheck กันหลายหลายขั้นตอนเพื่อ
สุดยอดเลย
ผ่าตัดครั้งหนึ่งจะได้ไม่ต้องมาผ่าอีกรอบหนึ่ง
เลยนะวันนี้ได้พูดคุยนะครับคุณหมออภิชาติพิสารพงศ์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผมเชื่อว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง EP ที่ล้ำค่ามากสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันแล้วก็รวมถึงคนที่ไม่อยากจะเป็นวันนี้ครับเราเดินทางถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการด้วยดีมากๆเลยนะครับรายการ DigiHealth Tech Care ดูแลคุณ by BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะครับมาเจอคุณผู้ชมทุกเช้าวันเสาร์ 9 นาฬิกาทาง PPTV HD 36 นะครับหากอยากดูซ้ำหรืออยากดู EP อื่นๆที่เคยออกอากาศไปแล้วนะครับไปอยู่ในช่องของ PPTV นะครับในช่อง YouTube แล้วก็เพจ PPTV HD 36 นะครับพิมพ์ตามนี้เลยอย่าลืมนะครับอัปเดต Health Tech ยุคนี้ต้อง DigiHealth Tech Care ดูแลคุณ by BDMS ผมหนุ่ยพงศ์สุขและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ